ทุกคน ผมสระผมแล้วก็ทุกคนบอกเออทำไมผมแต่งแบบนี้ จะบอกทุกคน วันนี้ทุกคน มี presentation ทุกคน แล้วก็คุณครูเลือกแล้วก็บอกอ๋ออเล็กซานเดอร์เธอเป็น คนอันนี้วันนี้ แล้วก็เพื่อนผมเป็นคนอื่นใช่ไหม แล้วก็ ของผมใส่ชุดเก่าๆทุกคน
ที่แต่งตัวเป็นเขาเนี่ยเขาชื่ออะไร จิม
อยาก
จิมเป็นนักการเมืองของ SD
อือฮึ
SD
ครับคุณครูเลือกทุกคน
คุณครูเลือกให้อเล็กเหรอ
ครับเพราะว่ามันมี8 forskjellig
อืม
แล้วก็อยู่มีประมาณ40คนก็5คนคนละปฏิ
อ๋อ
ครับแล้วก็ผมได้อันนี้ทุกคน
แบ่งกันไป
ครับแล้วก็ผมได้อันนี้
ว่าใครจะ พูดเรื่องของใคร ในพรรคการเมืองนั้น
แล้วก็คุณครูบอกอยากให้ทุกคนแต่งตัวเพราะว่า ไม่อยากให้คนบอกอ๋ออเล็กซานเดอร์พูดแบบนี้เพราะเด็กก็ใหญ่มาเข้าใจแล้วก็ทำไม
อืมอืม สายแล้วปะ
ผมทำอย่างนี้ทุกคนเพราะว่าผมต้องใส่มูสทุกคนเพราะว่า ฮิเมะมันไม่ยอง
จิมมี่
ไม่ยอง
จิมมี่หัวไม่หยอง
ก็ผมต้อง ใส่แบบนี้
โอ้ยจิมมี่หัวไม่หยอง
No
ก็เรื่องของจิม มี่โอ้
Nå må jeg få etterpå.
ยตก ก้อนหนึ่ง
ก่อนบนเริ่มเลย
รีบใช่ไหมรีบ
นี่
ตื่นสาย
ไม่ได้ตื่นใช่
ใช่ เอ้า ไม่เป็นไร
Litt mer eller?
สีนะ
Litt mer.
ไม่พอแล้วเยอะไปข้างหน้านั้นไง อาจจะทำอะไรนี่
Bam, badam.
จิมมี่หัวเขาไม่หยองเลย
ไม่
ก็ไม่เป็นไรหัวไม่หยองก็ไม่เป็นไร แต่จิมมี่เขาใส่แว่นตานะ
Ja, jag har en tamma.
อ่า เขาทำผมแบบนั้นเหรอ
Ja, หนึ่งใบอย่างนี้หนึ่งใบอย่างนี้
อะไรอ่ะ
สนุกดี สนุกดีทุกคน
ไม่ก็ต้องแหวกให้มันเท่ากันที
Man har en kort här och en lång här.
อ๋อ
Ja, ผมรู้ไหมผมรู้ Oj.
แต่จิมมี่เขามีเน็กไทด้วยนะ
Brille. Ja, men det jag har som.
แว่น อืม
นี่ทุกคน จะกินไก่บอวันนี้
กินไก่
เดี๋ยว
อะไรคือ
มันมีไข่
ฮะ
แม่ไม่ได้ถอดหมด
อ๋อไก่ทอดไม่ได้ทอดหมดเมื่อวาน
มันเหลือเยอะ
รู้ว่าวันนี้จะทำก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บยวน
ไม่ใช่ก๋วยจั๊บน้ำข้น
อ๋อย่อย่อแม่นี่แซนด์วิชครับผม ย่อ
ดูไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่รู้จะใส่เนื้ออะไรเลยสิ ดูก่อนไปโรงเรียน
ครับ
อ่ะฟินแล้ว
รัก
รักแต่จุบจุบยอง
รักทุกคนด้วย
<laughs> รักทุกคนด้วย โอ้ดูหิมะขาวโพลนเลย ทุกคน หิมะตกมาวันเดียว วันเดียวคือเมื่อวาน เป็นอย่างนี้เลยสภาพ <laughs> 90% ตกเมื่อวานทุกคนจ้ะ <laughs> รถก็ <laughs> ไม่มีใครมาไถแล้วเด้อ <laughs> ไม่มีใครมาไถหิมะแล้วเด้อ อากาศก็ไม่ค่อยได้หนาวเท่าไหร่จ้ะ-1วันนี้ -1 ดูต้นไม้ สวยนะมันเกาะต้นไม้ทุกคนจ้ะ งามงามงาม ประมาณนั้น โอ้ยเฮ็ดขนมไว้ทาลูกชายพี่น้อง เบิ่ง อวบอันคัก <laughs> ใจเร็วใจเร็วจ้ะ หอมกรุ่นเกลือบไหมนะจ๊ะ เฮ้ย เกือบไหมเกือบไหม ป้าติโถอันนั้นมันคือใหญ่คักแน่แท้ มันคืออวบอันคักแน่แท้อันนั้นนั่น <laughs> อันนี้อันเล็กเขาขอมาอันใหญ่ๆ สองอันหัวท้าย ส่วนอันนี้ก็ กินไปจ้าทุกคน ทุกคนทำหมูกรอบ <laughs> ทำหมูกรอบ หมูกรอบหมูกรอบ ตัวนี้มันไม่ ทุกคนเราต้มวันนี้ทำก๋วยจั๊บเนาะแบบน้ำข้นเนาะทุกคน
Det ser så kul ut nu.
เราโยนลงไปทีละอันนะทุกคน แต่ว่ามันไปม้วนอะไร 2-3 อันนี่ โยนไปทีละอันนะอันนี้ตั้ง3อันนะหยง
No.
เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆ ทุกคนอันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าจ้ะ ใส่ไป ให้มัน นี่เพราะว่าเราน่าจะเกือบจะได้แล้ว
Mm.
โอ้อันนี้
Belum.
เดี๋ยวต้องเอาออกก่อน
ครับ
ขนาดว่าเราใส่ทีละชิ้นนะทุกคนมันก็ย่างไปเกาะกันอยู่นะ อบนะวะ ทุกคนกล้วยจับ
Det ser så kul ut.
ไหล่ข้างซ้ายนี่เสียไปเลย สูงไม่ได้ข้างล่างนี่ไม่เป็นไรหยองมันไม่ได้เป็นไรข้างล่างเนี่ย
Okay.
ใครจะเอาอีกบอกเด้อ
Um,
ใครจะเอาเส้นอีกเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
Yep. ครับ ทุกคนถ้า เมื่อคำวันนี้ก๋วยจับน้ำข้น
มีอะไรบ้าง
มีหมูกรอบทอด
หมูกรอบเฉยๆลูกไม่ต้อง
นะครับ ไข่ พริก
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงครับ
อันนี้ก็เป็น ก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็เป็นถั่วงอกเนาะส่วนอันนี้ในนี้ทุกคน
ครับ น้ำข้น
ครั้งแรกที่เราทำเป็นก๋วยจั๊บแบบนี้เนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นตุ๋นจ้ะ
อือหือ
เดี๋ยวเราไปใส่เครื่องกัน มันก็ไม่ได้แบบกรอบอยู่ตลอดหรอกไอ้หยองเอ้ยลูก
Jag vet. หมูกรอบ
คนละ 4-5 ชิ้น
ครับ
หัวไหล่พังแล้วแม่ พอดีเลย คนละ ชิ้น แพทได้กี่ชิ้น
นี่ครับ
ดีแหละ แมทจานไหนลูกแมทกลับมาแล้วนะทุกคนอ่ะ ถ้วยไหนตัวเองเอาไข่ไหม ถ้วยนี้
ไม่เอาไข่
ไม่เอาไข่โอเค
ได้ไหม
ได้แต่ว่าอยากให้กิน
อันนี้มีหลำมาแล้ว
เออได้
นี่ผมพ่อไข่ได้
เอาไข่ได้ใช่ไหม
ครับชอบ นี่
สอง
แล้วก็มีหนึ่งตรงนี้ Det var min.
ปรุงก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำซุปปรุงก่อน
Den här var min mamma. Ja. Jag tar den.
แซ่บบ่แซ่บก็กินไปลูก ครั้งแรกที่ทำ
ครั้ง
มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
Fy fan vad gott.
Ja.
Jag kanske tar lite med kartel då.
เชื่อแม่เถอะว่ามัน
นี่เผ็ดปะ
อเล็กมันเป็นพริกเฉยๆมันเป็นพริกผัด
Ja, om det liksom är starkt.
ไม่ต้องเงียงเอานะหยอง
Det handlar inte om det, det handlar om
โอ้ย ลืมบอกแมทธิวกลับมาแล้วทุกคน
ไม่ดูกับแล้ว
สวัสดีสุภูสุคน
เออ
สบายดีไหมผมสบายดีหรือ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
เหรอ
Jag skulle också. Brorsan, var den här din?
Den utan ägg.
ของพ่อ ทุกคน อันนี้ของพ่อ อ่ะ ก๋วยจับก๋วยจับน้ำข้นน้ำข้นอ่ะแค่นี้
นี่ของผมครับ
ก๋วยจับน้ำข้นน้ำข้น โอ๊ย วาดตัวเองทำไมก่อน
นี่
คิดถึงอาหารไทยบ่กินแต่แฮมเบอร์เกอร์ทุกวันนะ
Och du har en brödföretag?
ฮะ
Jag är två.
Mm.
Två dagar.
Var du sista dagen då?
Pasta köttfärssås.
ถึง
Hotell, det var jättegott.
แมทธิวไม่เอาไข่นะทุกคนแมทธิวไม่ชอบไข่ ของแม่
ของเมนู
ชึบ ให้มันอยู่ที่เดียวกัน ปิดไฟก่อน ทุกคน ก๋วยจับน้ำข้นๆจ้า ไปกินข้าวแลงกันทุกคน
ขอชิมน้อยไหมมันน่ากินกว่าแมทธิวครับ
อ้าว อ้าวก็ตัวเองไม่มีไข่ไงมันก็เลยดูไม่น่ากิน
แม่มัน แม่ใส่พริกเยอะ
<laughs> ใส่เยอะอีหลีเห็นละ
อืม
เออ อ้าวใครบอกว่าจะเปิดอันเนี้ย
ยอด แมทธิว
Mamma vill ha.
ไหน บรุกเก เชฟ
เบอร์
เดบรุกเกเชมิเก ทุกคน ทำไอ้นี่ ไว้ต้อนรับ <laughs> เอาเลยเปิดเลย
ไปเลย
เออ เปิดเลยผ้าออกสิลูก
โอ้ โย
ปุ่มปุยมาก อ่ะ
ก๋วยจับยวนน้ำข้น
แม่ไม่รู้นะไม่ลืมไม่ได้ชิม
ก๋วยจับ
คน
Mixa lite.
ยวน
ที่พ่อ
โอ้ย ไม่ของแม่นะกิน
เอาทำไมของแม่น่ากิน
โอเค
เอาอีกแล้วของแม่น่ากินอีกแล้ว
ว้าว แมทธิวเป็นคน
Vad heter maten?
ปรุงเครื่อง ก๋วยจับยวนน้ำข้น
Okej, perfekt.
จริงๆไม่ได้พูดภาษาไทย3 วันเลย
ไม่ได้พูดภาษาไทย3 วันคิดถึงแล้วสิ
Varför inte snacka med en?
<laughs>
Jag är en kompis här.
คิดถึงพูดกับทิมสิ
Ja.
ทิม
เออ
ทุกคน
Tim tror att du är kines. Det går ingen.
Ja.
Alltså det ser så gott ut.
ลองชิมดู
Mm,
Får smaka.
Vad tar vi först då?
Soup. Soup. Soup.
Nej.
ชิม
Okej, men vi tar upp med en sån här.
Vadå nej? Nej. Soup. Soup.
Okej.
จริงๆเดี๋ยวจริงๆหนุ่มๆไม่ได้ชอบพะโล้นะทุกคนผงพะโล้อย่างเงี้ยไม่ชอบ
Mm. Åh, men det här var gott.
ใช่ไหม
Det var gott nu.
ทุกคนวันนี้มีกากหมูด้วยอ่ะ ไอ้กากเจียววันนี้ ใส่เพิ่มได้ อุ้ยของแม่เป็นตะเพ็ดแท้
Oh. Sen.
Åh.
เส้นเป็นไงพ่อ
Det var jättegott.
Det här.
อ๋อ
Ja, jättegod.
ครั้งแรกนะ första gång laga ครั้งแรกที่ทำก๋วยจับน้ำข้นนะจ๊ะทุกคนจ้ะ
Mm.
ใครจะเอาไข่เอาได้เลยเพราะว่าแมทธิวไม่กินไข่
Mm.
แต่แม่อยากให้กิน
Chicken.
ครึ่งหนึ่งได้ไหม กินครึ่งหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครึ่งหนึ่งได้
Jag trodde du menade kung.
ทุกมันครึ่งอันนี้
อันนี้เขาเรียกครึ่งไข่
How?
<laughs> โอ้ยนอบักบวบเอ้ยนอเฮอมันบ่ได้หลายยังดอกกลืนลืดกลืนลืดไปรวด
Inte så smart.
เส้นมันอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืม อร่อยอยู่ทุกคน
Mm. Det var jättegott mamma.
เราก็ชั่งใจอยู่ว่า เราอยากจะทำก๋วยจั๊บน้ำข้นให้ลูกกินเนาะ เนี้ยเราไม่รู้สูตรมันต้องเป็นยังไง แล้วรสชาติเราก็ จำไม่ได้แล้วที่เมืองไทยเรากินแบบไหนทุกคนเราก็แบบใช้ผงพะโล้นี่แหละ แล้วก็ใช้ เครื่องปรุงที่เรามีนี่แหละ
Det är smaken på lag, mamma.
เหรอ
Ja. Eller hur, bror? Det smakar inte på lag. Mm.
อืมกากหมู
กากหมู
อืม
เอามาสิพ่อกากหมูอ่ะ
Du bara tar skål.
Det är du som har ställt den där ju. Jag har inte ens rört den.
มันดี
Bror. Alltså mamma, vad vet du?
Men du det, vad är det här för något?
อันนี้มามันเหมือน
Skojar du?
Va?
Vad är det här?
Sån กระดาษ Sån gammal mat mamma. Som vi rullarอย่างนี้
เหรอ
Ja, eller? Nej.
เหมือนกระดาษที่แบบ
Jag tog det andra.
ใช้แล้วมันเก่านะ
อือฮึ
แล้วมันก็ม้วน
มันมีทุกคน
กระดาษสา
ตอนอ่านทุกคนทำอย่างนี้ทุกคน
อืม
ทำอย่างนี้อย่างนี้
อืม
อ่านอย่างนี้
อืม
อย่างนี้
Ja, tack.
อืมอร่อยอยู่ น้ำซุปก็อร่อย
อืม หมูอะไร
หมูกรอบ
อยาก อือฮึ อยากบอกทุกคน วันนี้ เป็นวัน อัน14ทุกคนเป็นวันรักทุกคน
เป็นวันรัก
อยากบอกทุกห้องเรียนในทุกนักเรียน ในมีในห้องเรียนของผมทุกคน
อืม
ทุก คน ได้ หัวใจ วันนี้
อืม
หัวใจแปะ แล้วก็ได้มีดแล้วก็หั่นหัวใจทุกคน
อืม
ใส่
หัวใจ
ปวดมั้ง ได้แพ้
แพะ
แพะ ทุกคนได้หัวใจแพะวันนี้ก็ได้มีดแล้วก็หั่น
อืม
แล้วไม่ใช่หัวใจเฉยๆทุก ข้างใน ครับได้ตับหัวใจลงเนื้อ เลเวอร์ แล้วก็หั่นทุกคน
มีตับมีหัวใจมีปอดมี ไส้มีไอ้นี่ทุกอย่าง
ทุกอย่างก็ผมใส่ถุงมือ
วันนี้เป็นนักทดลองอ่ะ
ใส่ถุงมือหั่นหัวใจแล้วก็ไปอย่างนี้
เหรอ
หั่นว่า jättekul มา แล้วก็ได้ลุงมา แล้วก็หนึ่งคนได้ ได้ รถ ก็ต้อง เหมือน blåsa ballong มา
อืม
Det är äckligt.
Men
หลอด
ja, och så blåser.
อืม
Vi måste upplugna Aurora.
เอาตัวเองอยากจะชิมของแม่
Bye.
ตัวเองว่าน่ะ
Mamma, det här köttet var jättegott.
หมูกรอบ
Ja.
คริสปี้
Ja.
โอ้แม่ให้กากหมูด้วยบอ
Mm.
ได้คนละ4-5 ชิ้นเพราะว่ามันชิ้นเล็ก Fyra fem bitar
อ้าว ทำไมมันแซ่บอ่ะ
<laughs> ก็แซ่บแล้วเนาะของแม่เนาะ
อืม
มื้อนี้บ่ปรุงให้เด้ให้ปรุงเองเด้
Tack så mycket.
วันนี้วันรัก เป็นวันเกิด เพื่อนแมทธิว
14 Valentine Day เป็นวันเกิดเพื่อน
อืม
เหรอ ให้อะไรเพื่อนน่ะ
ไม่มี
อืม
ไม่มีอะไรตรงโน้นไหมไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอะไร แต่ว่านั่งรถไฟ นั่
นั่งรถไฟ
งรถเมล์ นั่งเครื่องบิน
อืม
นั่งรถ
อืม เหนื่อยไหม
พรุ่งนี้ก็มีซ้อมตอนเช้า
มีซ้อมตอนเช้า
จะวิ่ง
ตายปะ
ได้ อบเคย
ตอนเย็นด้วย
Mm, det var så gott med.
อืม
Vad gör det?
Mm. เออเออเหรอเออวันนี้ทุกคน ในโรงเรียนมีหอย ในอาหารเที่ยง
หอยอะไร
หอยแมงภู่
อืม
อร่อย
เนาะ
แซ่บดี
เอานึ่งเหรอ
ว่าก็ผมตักสาม หนึ่ง ข้างในมันร้อนแล้วก็ไม่มีอะไรหมด
ตักสาม
เหรอ
แล้วไม่ได้หอย
เหรอ
ได้แต่เปลือก
Ja, fordi det ramler ut i suppen.
อ๋อ อืม
กินเปลือกบ่
กินเปลือกปะ
บ่อ๋อดีแล้ว
อืม
มันแซ่บดีทุกคน
Säger du att du inte gillar att äta? Säger du att det är läskigt att äta dem?
ยังไม่บอกทุกคนเลยชนะหรือแพ้ฮอลแลนด์
แพ้ครับ
แพ้ฮอลแลนด์
แต่ว่าทีมเล่นดีครับ
ทีมเล่นดี
จริงๆต้องชนะครับ
จริงๆต้องชนะแต่ว่า
แต่ว่าต้องคิดว่าเขาจะเก่งกว่านิดนึง
เขาเก่งกว่านิดนึง
ไม่ใช่คิดว่าเขาจะ
คิดว่า
จริงๆเขาไม่ เก่งที่สุด
เขาไม่ได้เก่งที่สุดแต่เขาก็เก่งกว่าเรานิดนึง คิดว่าอย่างนั้นแมทธิวเล่นได้กี่เขาให้แมทธิวเล่นกี่นาที
90
90เต็มเลย แสดงว่าเล่นดีมากวันนั้นน่ะ
เล่นดีมาก
แต่ว่าไม่ได้ประตูแค่นั้น เออยากหน่อยใช่ไหมอืม ดูเกมเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เก่งกว่าเราเยอะใช่ไหมเออ
Stockholm här. Tre lag i Stockholm bättre.
เหรอ อืม โอเค เราก็จะได้รู้ไงแต่ครั้งหน้าต้องชนะเขาแล้วนะ
จะไป ปีหน้า
จะไปปีหน้าอีก เหรอ แล้วตกลงโอสโลจะมานี่หรือเปล่า นอร์เวย์จะมาที่นี่หรือเปล่า
Jag vet inte, vi prövar fixa.
เหรอ เขากำลังแบบไอ้นี่อยู่เหรอ
Mm.
กำลังคุยกันอยู่เลยว่าจะได้มาหรือเปล่า จะได้แข่งกับออสโล
Där vinner vi.
<laughs> อืม เอาละ เก็บไป
Bra.
อ่ะ
Men bränna, det kommer ut samma.
อ่ะ
Starkt.
เปิดดูหยอง หยองสดน้ำจนเบิดพี่น้องดู ดู คักแน่จ้ะ นี่ของแม่ เก็บ อ่ะกินต่อ
Ja, jag
อิ่มแล้วก็กินต่อ
Jag tänkte ta.
อันใหญ่นะของอเล็กเขา
Jag vet.
Jag orkar inte den numma.
Den skulle jag ta. Den ska jag. Okej, men ta.
เอา หยิบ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 
Ta på riktigt, ta. Jag tänkte jag tar den här bara.
Man kan inte bara ta den runda.
เอาจะเอาไหนก็เอา
Jag tar lite runt, men du är lite bra där.
Jaha, du menar runt min?
Ja, ja.
Jaha. Tror du skulle ta den.
อเล็กมันอิ่มไง
ครับ
อิ่มมาก
หนึ่งคำบ่
หนึ่งคำตัว
ไม่ โอ้มา อืม
Kanske ta en.
อร่อย อืม
เดี๋ยวจะห่อใส่ถุงอเล็กก็สิเอาไปให้หมูคือเก่า ใครจะเอามั่งเนี่ยเดี๋ยวจะห่อ แวมวิน
อร่อยอร่อย
Hon vem vill ha?
แม่ใส่ถุงมือแล้วหยอง
แม่ทำมา
ตัวเองจะเอาไปให้เพื่อนต้องใช้ความสะอาดด้วย
Jag vill vila.
Flera timmar på att plugga på kvällen där nere. Ja.
Var kvar på skridskor. Vaknade de?
Ja.
Provar ni?
ไปให้เพื่อน
Men svensk är världsrekordhållare.
Okej.
Och svensk är
อเล็กจะเอาไปกี่ชิ้น
som är världsrekordhållare på 50 10 000.
สั่งได้บอ
อะไรสับ
Han tog guld och allting och tog världsrekord. Sen slutade han.
สั่งที่
จะเอาไปกี่ห่อหมายถึง
อ๋อ อืม
อันนี้อันเดียวนะ เบิร์ อันใหญ่ ห่อไว้มันจะได้ ใครจะเอาพ่อเอาเหรอเอาหรือเปล่า
Jag tar bara två.
ฮะ
Två.
สอง แมทเอาหรือเปล่า ไม่เอา
Nej, inte mycket.
Lite.
อเล็กเอากี่ชิ้นไปโรงเรียนพรุ่งนี้
สาม
สาม
Så to små och en stor.
อันนี้ของอเล็ก
Hi.
สามของพ่อ อันนี้เอาไว้
ครับ
เผื่อแมทธิวกลับมากิน
ครับผม
ทุกคน ก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าเราก็พอกันไหมเนาะจ้าทุกคนจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye.